มามาสวัสดีครับพี่น้อง นี่พรานนาย เข้าด้ามตอกครับผม วิธีเข้าด้ามตอกครับ ตอกติ้วครับนี่ ตอกติ้วปลายแบน รอลุ้นรอชมครับ เขาแล้วสวยเป็นไดครับ มาเอาแล้วก็เริ่มเลยครับ เปิดฤดูกาลหรือยังครับตอนนี้ ไผท่านได้มีต่อก็สร้างมาเด้อครับ สายของพรานนายเขาเขาด้ามกันที่ประมาณนี้ครับ พวกนี้ก็ จะล่อเขาด้ามครับ อืม เป็นปุ่มเป็นโงดเลยครับนี่ มีแต่ติวครับ ติวครับติว ครับล่อเขาด้ามครับผม อืมก็จะเข้าไปนี่ก็เข้าได้สองคู่แล้วครับผม อืมเข้าแล้วก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเฮ็ดหลายๆสี ท่านชอบสีใดมักสีใดก็ให้เลือกเอาเลยครับ เข้าไว้หลายๆสีครับผม ใครอยากรู้ว่าปีกแมลงดังแบบใด สั่งต่อของพรานนายไปเบิ่งครับ ว่าปีกแมลงมันดังใดครับนี่ ครับผม ปีกของแมลง พรานนายขอบอกด้วยครับ ตอกยิ่งอ่อน ยิ่งอ้อนหนูครับยิ่งอ่อนยิ่งอ้อนหนูครับอ้อนหนูเขาหนูเขาจึงเครื่องครับผม ถ้าหมูตอกแข็งเขาปวดครับหนูเขาปวดเขาแล้วก็ วิ่งออกเร็วครับแล่นออกเร็ว ถ้าหนูตอกเขาตอกแข็งมันที่เขาปวดเขาเร็ว แต่หากต้องยิงให้เร็วครับผม ส่วนมากหลายแต่พลาดครับตอกตอกแข็งหนูเขาบ่ค่อยได้หนูมันเข้าเร็วหนีเร็วครับบ่คือตอก ตอกพวกนี้ครับผม ตอกตอกอ่อนครับพวกนี้ตอกอ่อน สำหรับอ่อนหนูไม้แคบๆครับอ่อนหนู ไม้ไม้แคบไม้บ่กว้างหนูอยู่ใน หนูอยู่ในป่าหญ้าในพุ่มหญ้าครับนี่ อ่อนออกมายิงได้สบายเลยครับขั้นไหลๆๆออกมาเป็นเครื่องเลยครับนี่ แล้วก็ตอกติ๋วด้วยครับพรานนายขอบอกเลยครับตอกติ๋วมันเป็น ติ๋วไม้นะครับมันพอเราใส่งานแล้วมันสิมักงุ่มเข้านะครับผมปลายมันสิงุ่มเข้า ให้ ให้ท่านทุกท่านพยายามรีดออกครับรีดออกรอบที่หนึ่งกับรอบที่สองครับรีดออกเลยครับ รีดออกสิให้มันบานออกครับผม ตอกมันค่อยสิดังดีครับผม ถ้ามันโกบเขาแล้วมันสิดังดังบ่ม่วนครับผม ถ้าท่านรีดออกปั๊บนี่มันสิดังม่วนเลยครับ นี่ครับ พยายามรีดออกเลยครับ รีดออกรีดออกให้มันให้ตอกมันเส้นตอกมันตรงครับผมให้มันโกบเข้า ตอกติ๋วมันสิมักโกบเข้ามันเป็นเฉพาะตอกติ๋วครับมักโกบเข้าเพราะมันเป็นเปลือกไม้ครับมันถืก ถืกความชื้นถืกหยังมาพอมันถืกแดดมันก็โกบเข้าครับผมพอเวลาเราใช้งานเรา เราออกไปใช้งานเราก็รีดออกให้มันให้มันบานออกนี่ครับแล้วก็สั่น ครับมันสิดังม่วนครับ ปีกแมลงจั่งใดจั่งซั้นเดะครับผม ตอกของพรานนายเฮ็ดเลียนแบบธรรมชาตินะครับผม พวกตั๊กแตนพวกแมงไม้แมง จิ้งหรีดจิหล่อจิโป่มอิหยังนี่ไต่กันแซวเลยครับนี่ ตอกของพรานนายครับผมมาแล้วก็มาเข้าพวกนี้ครับ บ่ให้โดนเกินไป ที่ขาดบ่ได้ครับผมสติกเกอร์ สาม เอ็ม นะครับสติกเกอร์ สาม เอ็ม สติกเกอร์สะท้อนแสงสติกเกอร์เรืองแสงครับ สติกเกอร์ สาม เอ็ม ครับแล้วเอาสติกเกอร์มาติดครับผม มาดึงตัวนี้ลงมาครับผม โอ้นกมาตีกันอยู่นี่อีกแล้วครับโอ้ ครับดึงลงมาแล้วมันจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้ครับ โอ้มาตีกันอยู่นี่เว้ยนกแหม ตีกันมันไกลเลย เขาฮอดนกพี่น้องเอ้ยนกมาวนอยู่นี่สั่นอยู่นี่ นี่ครับ ประมาณนี้ครับเขา แล้วก็ไฟแช็กล้นครับผม หุ้มโดยท่อหดสองชั้นครับผมนี่บ่ นี่ครับ จะประมาณนี้ครับ กลางคืนถือแสงไฟมันจะ สว่างไสวครับเลี่ยงแสงครับผม นี่ครับสไตล์ของพานนายเขาตอกเขาด้ามตอกครับผม ตอกติ้ว ตอกติ้วตอกติ้วตอกติ้วปลายแบน ใครอยากได้เม็ดแตงก็สั่งมาครับผมเดี๋ยวจัดให้ ครับผมนี่พยายามรีดเส้นตอกมันออกมาทีครับผมมันตรงมาตอกติ้วมันที่มักหุ้มหุบเขาครับผม เอาก็รีดออกมารีดออกมาให้มันเส้นตอกมันตรงสวยงามนี่ครับผม นี่มันจึงหุบเขาแบบนี้ครับนี่ รีดออกเลยครับนี่ เออมันจะสวยงาม ครับ ครับก็ประมาณนี้ครับผม ตอกของพานในครับผม ก็จะประมาณนี้เด้อ ให้ได้สั่งมาครับผม กลางคืนจะสว่างไสวเรียงแสงสวยงาม ท่านใดสนใจก็อยากได้ก็ทักมาครับหรือโทรมาตามเบอร์โทรผมลงไว้ให้ใน YouTube ครับผม YouTube Store Studio พานนายตอกสั่นหนู Facebook กับตอกสั่นหนูครับผม ตรงนี้ลงไว้ครับผมก็ให้ได้สั่งมาเด้อครับเด้อวันนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ครับผมเขาเข้าดามต่อมาแล้วกันสวัสดีครับผม